น้องๆค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา พี่ให้โจทย์พี่ปุ๋ยบอกว่าจะพาไป cafe racer หรือ cafe racing พี่ปุ๋ยก็งงอยู่หลายวันว่าเอ๊ะหรือจะไปจิบกาแฟกันแล้วก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์กันหรือเปล่าแล้วจิบกาแฟไปด้วยเขาบอกไม่ใช่ค่ะ ก็เลยต้องไปทำการบ้านมาว่า cafe racing หรือ cafe racer คืออะไรค่ะ ก็ได้คำตอบว่า cafe racing เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่กรุงลอนดอน ตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อ The Eight Cafe London ค่ะ เป็นที่รวมตัวกันของกลุ่มนักบิดค่ะ หรือว่าเด็กแว้นเมืองไทยเนี่ยนะคะ แต่เป็นกลุ่มนักบิดมอเตอร์ไซค์ที่อังกฤษเขาค่ะ เขาเรียกตัวเองว่า The Carve นะคะ แล้วก็ใช้คำว่า racer ก็คือนักแข่งหรือคนที่ใช้ความเร็วค่ะ ก็เป็น The Cafe Racer ค่ะ ทีนี้เวลาเขามารวมตัวกันเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการแข่ง แต่ว่ารถที่มาแข่งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะหมอบๆค่ะ ก็คือเราจะต้องก้มแล้วก็มีการขี่ไป ซึ่งเขาบอกว่าจะมีการขี่ไปจนถึงอีกคาเฟ่หนึ่งหรือว่าถึงตู้เพลงหนึ่งนะคะ โดยใช้เวลาไม่เกินประมาณ สอง นาที แล้วก็ต้องใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงค่ะ โอ้ย แต่ว่ารู้มาแค่นี้ค่ะ แต่เรื่องมอเตอร์ไซค์ว่า custom cafe คืออะไรไม่รู้เลยค่ะ วันนี้ก็เลยพาไปรู้จักกับน้องคนหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังว่าคาเฟ่ custom เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วค่ะ รอดูนะคะ มาแล้วได้ยินเสียงแล้ว มาแล้ว นี่เลย โอ้ยน้องๆ นี่แหละค่ะเขาที่จะมาเล่าเรื่องมอเตอร์ไซค์
ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคาเฟ่ใช่ไหม
อันนี้ ใช่ครับเขาเรียกคาเฟ่ครับผม
จะมาเล่าเรื่องมอเตอร์ไซค์คาเฟ่ให้ปุ๋ยฟังวันนี้ค่ะ น้องโทนี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าวงการมอเตอร์ไซค์ได้ยังไงนะ
เอ่อจริงๆแล้วผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันที่อยากจะมีรถสไตล์ที่แบบไม่เหมือนใครก็เลยมาศึกษาเรื่อง custom คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวให้น้องโทนี่เล่าให้ฟังดีกว่าว่า
ครับผม ได้ครับ
ไอ้คาเฟ่ custom อะไรพวกนี้มันเป็นยังไงคะ
อ่าฮะอ่าฮะ คือจริงๆคาเฟ่ custom เนี่ยมันจะมาด้วยกันคือผมคิดว่าการ custom เนี่ยมันเป็นการดัดแปลงอะไรอย่างหนึ่งให้มันเข้ากับสไตล์ตัวเองเป็นไลฟ์สไตล์ที่คนคนขี่เนี่ย
อืม
จะบ่งบอกตัวเองในในรถมอเตอร์ไซค์คาเฟ่นี่มันไม่มันไม่มีจำกัดพี่ มันอยู่ที่ว่า เอ่อเจ้าของรถเนี่ยเขาจะมีไลฟ์สไตล์เป็นยังไง
อ๋อค่ะ
เขาอยากจะเป็นยังไงอยากจะเบาะสั้นแบบเบาะแบบมีสั้นแค่คนเดียวแบบไม่มีคนซ้อนก็ได้
อืมอืม
แบบไฟหน้าแบบไมค์เมยไม่มีได้หมดเลยนั่นคือคาเฟ่ custom ได้หมดเลย
อ๋อก็คืออย่างแบบ custom มันก็แปลว่าประเพณีอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับผม
ก็คือหมายถึงตัวตนของเราเอกลักษณ์ของเราออกมา
ใช่ใช่ใช่เอกลักษณ์ของเรา
ก็ทำเป็นว่าดัดแปลงคือ modify กับ
ครับผม
อ่าลักษณะของ apply ใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็เลยได้มาเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
และอันนี้ อันนี้โทนี่ปรับอะไรบ้างคะ
ก็จะมีชุดนี้ก็คือจะจะย้ายจะแปลงชุดหน้ามาเลยจะใส่แฮนด์จับโช้คนะครับคาเฟ่นี่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นพวกแฮนด์จับโช้คเป็นแฮนด์ค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่า
อ๋อ ค่ะ
custom เป็นแนวในแบบ cafe racer ก็จะเป็นพวกแฮนด์จับโช้คนะครับจะมีพวกเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ไฟหน้าคาเฟ่ส่วนใหญ่จะเป็นไฟหน้ากลมๆเพื่อให้ดูแบบว่ามีเอกลักษณ์ครับ
อืม อืม อ่ะแล้วที่เบาะเบอร์นี่คือ
พวกนี้ทำใหม่หมดเลยครับ
ครับ
จริงๆคาเฟ่เนี่ยมันอาจจะเป็นตูดมดอ่าบางคนก็อยากจะได้ตูดมดแบบสปอร์ตเป็นคาเฟ่สปอร์ตก็ได้จะเป็นคาเฟ่แบบ
อ๋อ
racer ก็ได้เรโทรก็ได้จะเป็นตูดมดแล้วก็
และไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
ครับผมส่วนใหญ่เนี่ยถังบางรุ่นเนี่ยเอ่อจะต้องตีใหม่แบบมันเป็นงานที่แบบโอ้ยสร้าง handmade โดยตรงแต่อย่างเงี้ยรถบางคันที่เอามาทำเนี่ยบางบางคันก็สวยอยู่แล้วถ้าอย่างเป็นผมเนี่ยผมผมผมคิดว่ามันสวยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ครับผม
อ๋อ ตอนนี้อยากอยากชมโทนี่
ครับผม
ขี่
ครับ
อะไรนะ
เอ่อ custom
Custom Cafe คันนี้แล้วค่ะน้องๆ
คาเฟ่ ครับผม
อยากชมไหมคะ ถ้าอยากชมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพี่โทนี่ขี่
ครับผม
มาแล้ว โอ้โหแบบ แรงมากอ่ะ
ครับผม
จะชนพี่หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ไม่ชนครับถ้าชนอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ชนใช่ป่ะ โอเค วันนี้แบบว่าได้อารมณ์แบบ
<laughs> ครับ
cafe racing เหมือนประมาณแบบย้อนยุคกลับไปปรับปี
ครับผม
หนึ่งเก้าหกศูนย์สมัยแบบ
โอ้แน่นอนครับ
ลอนดอน
ใช่
รู้สึกภูมิใจมาก
ภูมิใจมากครับ
เดี๋ยวสอนพี่ได้ป่ะหรือไม่ก็ทำแบบ
ได้ได้ครับ
cafe racing ให้พี่สักคันหนึ่งเบาะหลุย
ได้เลยได้เลยติดต่อได้เลย ได้เลยครับตามสไตล์เลยใช่เราเราเป็นยังไงเราทำอย่างนั้นเลย
ตามนั้นเนาะ แล้วก็มาหล่อแข่งกัน
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ วันนี้พี่ปุ๋ยขออนุญาตไปแต่งรถกับน้องโทนี่ก่อนเนาะ
ได้ครับ
ไว้คราวหน้าจะกลับมาแข่งหล่อกับน้องโทนี่ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ